ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
สาม สอง หนึ่ง ไปก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี เหมือนเคยนะครับ Solo Rank นะครับเราก็จะมาเล่นในตำแหน่งที่ขาดนะครับวันนี้น่าจะเป็นตำแหน่ง mage นะครับโอเคขอตัดเข้าไปตอนเลือกตัวละครเลยกันนะครับ โอเคเราก็เลือก Zata มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม Zata บ้าพลังสวัสดีครับฟู <laughs> โอเค เลือก Zata มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Zata ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับสามารถ solo queue ได้ เกือบทุกตัวนะครับถ้าเกิดนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าสอนเทคนิคการเดินเกมยังไงให้ทีมเล่นง่ายนะครับวันนี้ ขอตัดเข้าไปในเกมเลยกันโอเคเริ่มเกมมาไปที่เรียบร้อยนะครับ ของชิ้นแรกของเราก็เป็นรองเท้าเหมือนเคยนะครับต้านสถานะนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากออกรองเท้าไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เจอวีล่าโอเคตอดไว้ตอดวีล่าไปวีล่าเสีย flicker ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับจังหวะนี้เราจะมาดู buff แดงเจอซิป ยังไงวีล่าก็ไม่กลับเหมือนกันซิปก็ไม่ยอมกลับซิปจะมาป่วนป่าแล้วนะครับ อืม ยังไม่มีอะไรนะโอเคเคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์ไปเคลียร์ไป ตีไปโอเค ด้านล่างจะมีประเด็นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมต้องมาดูป่าก่อนนะครับเผื่อฝั่งตรงข้ามมาแย่งโอเคน่าจะแย่งจริงๆนะครับ แฟนไม่ได้เช็คพุ่มให้เพื่อนนะครับ ยังไงยังไงเทลได้ buff แดงเราไปนะครับจังหวะนี้อืมโดน stun เทลได้ไหมไม่ได้นะครับโดน stun จากซิปไปก่อนนะเมื่อกี้ เสียดายเลยนะ ตีไป ตี อันนี้ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เราก็ ต่อศัตรูไปก่อนนะครับ เวลเราเพิ่งเวลสองนะครับ ยังไงก็ช่างนะครับ คนที่เล่น mage นะพยายามเคลียร์ creep เคลียร์เลนตัวเองให้เสร็จนะครับ แล้วก็เดินไป gank ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปเดินไป gank ฝั่งตัวเองนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่า สามารถ กดดันคู่ต่อสู้ได้นะครับ พยายามเคลียร์ creep ให้เร็วเดินให้เร็วเดินให้ไวนะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับ อย่าแช่เลนนะครับ โอเคยังวันนี้ยังไงต่อไปก่อนต่อไปต่อไป ต่อไปได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ กด skill หนึ่งลาดมาได้โอเคได้เอาดูอินมาได้นะครับ อันนี้ลาดแพนด้ามานะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราก็เคลียร์เลนกลางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นนะครับไปต่อโอเค ulti มาเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้กดโจมตีไปป่าแล้วก็มานะครับ ขอกดท่าสองท่าหนึ่งแล้วก็ ulti บินไปบินบินไม่ได้นะปีกหัก แต่ก็ได้วีล่ามานะครับ <laughs> โอ้ยเขินเลยนะครับอย่างเมื่อกี้บินไม่ขึ้นนะครับ ขออนุญาตเขินแป๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่บินไม่ขึ้นนะครับต้องขออภัยนะครับ น่าจะโดนอะไรสักอย่างก่อนนะครับ ก็เลยปีกหัก เหมือนฝั่งตรงข้ามจะอยู่ในพุ่มนะครับ แต่เราก็ เนี่ยรอเทลมาเทลไม่ยอมมานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คนะครับ อืมจริงๆด้วยนะครับ เทลอยู่ในพุ่มแล้วก็ซิปอยู่ในพุ่มตาย อืมรอดนะครับ เกือบตายนะครับ เคกลับบ้านกันแล้วกัน <laughs> นะที่เช็คพุ่มที่จริงไม่ใช่ของ mage นะครับ ต้องให้ support ในการเช็คนะครับ แต่ support เรามาช้านะครับ เราก็เลยต้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สามารถเช็คได้นะ เพราะว่าเพิ่งต้นเกมนะครับ ยังไม่ตายนะครับ damage อาจจะยังไม่ถึงนะครับ ขอเคลียร์ creep อันนี้ก่อนนะครับ เลนไอ้ creep wave นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไป gank กับเพื่อนนะครับ อันนี้เขาเรียกมันม่วงใช่ไหมโคตรแรง โคตรแรงไอ้นี่ตีทีเดียว โอ้โห จะตายเอา
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แรงจัดนะครับ ยังไงออดูอิน วันนี้ออดูอินนัวกับแพนด้าอยู่เรากดท่าสองท่าหนึ่งแล้วก็ ulti บินไปเลยนะครับ stack สามโอเคเก็บออดูอินมาได้นะครับ เอาผีเสื้อต่อเลยแล้วกัน <coughs> โอเค ขอกลับบ้านก่อนเลยกัน เลือดน้อยนะครับเหมือนเลนกลางจะมีประเด็นนะครับตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเรารีเลือดเสร็จเดี๋ยวเราไปช่วยเลนกลางนะครับ อืมเสียป้อมกลางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นที่เราเดินหนีจากป้อมเร็วเกินไปนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep wave นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป อันนี้เพื่อนต่อนะครับ อืมซิปมาแล้วก็วีล่ามา แต่ล่างตอนนี้เทลอยู่คนเดียวนะครับ ยังไงแวนได้เทลไหม แวนเก็บเทลได้ไหมแวนเก็บเทลได้ครับแต่แท้งเราก็ตายไปนะครับ ขอป้อมล่างแลกกับป้อมกลางเลยแล้วกันนะครับ นี่ เอาวีล่าก็เก็บ แวนมาได้นะเมื่อกี้ ยังไงวีล่าวีล่าจังหวะนี้เข้ามาเช็คขอกดสองกดหนึ่ง ulti สวนเลยแล้วกันนะครับเก็บวีล่ามาได้นะครับเหลือซิปตัวเดียว ยังไงซิป ซิปไม่กล้าเข้านะครับ ซิปก็ stun ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างป่วนเลยนะครับ โอเคเคลียร์ creep เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกลางต่อเลยแล้วกัน ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มากันกลางน่าจะแตกนะโอเคเอาเดอินมากันนะครับ น่าจะกันไม่อยู่นะครับอยู่คนเดียวนะครับ อยู่ไหม วันนี้ขอ ulti เลยแล้วกันนะครับโอเค ulti อือหือปีกหักอีกแล้ว <laughs> โอเคต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ซาต้าปีกหักรอบที่สองนะครับ ยังไงซิปไม่กลับบ้านเหรอเลือดน้อยๆนะ น่าจะได้ป้อมนะครับ โอเคได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ไงไม่กลับบ้านอย่างนี้ก็กด ulti เข้าป้อมไปเลยแล้วกันนะครับอืมเก็บ อะไรนะเซติน่าเหรอ ไม่แน่ใจนะครับขอเรียกเป็นฟาร์มแล้วกัน เมื่อกี้กะจะเอาซิปนะครับไม่ได้เอากะจะเอาตัวป่าเขานะครับเพราะว่าเห็นซิป warp กลับนะเมื่อกี้ แต่ก็ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคขอขโมย buff แดงเลยกัน ได้ไหมโอเคได้ buff แดงมาที่เรียบร้อยนะครับ เลือดน้อยแต่เราไม่กลับนะครับกด กดบินไปจังหวะนี้ไม่โดนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ในป่านะครับ <laughs> อีกเก้าวิโดน stun โดนทุกอย่างนะครับอืดทั้งหนืดทั้งเหนียวนะครับยังไงอยู่ในพุ่มนี้อืมออดูอินมาอย่างนี้ก็กด ulti สวนนะครับเจ็บออดูอินมาได้แต่ว่าเป็นป่าเราทำ damage คนสุดท้ายนะครับ ยังไงเทลเทลอืมไม่ได้เทลนะครับ ขอเคลียร์เลนก่อนเลยแล้วกัน เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่กลับบ้านนะไอ้ตัวนี้ <laughs> เย้ กลางจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับ แพนด้าซุ่มอยู่ตอนนี้ แวนโดนไล่นะครับ คาดว่าน่าจะหนีรอดโอเคล่างจะรอด เดี๋ยวเรารอดักนะครับเผื่อมีใครแหลมมานะครับ อันติเราพร้อมเรียบร้อยนะตอนนี้ มีไหม มีไหมเอ่ยไม่มีไปดีกว่าโอเค เคลียร์เลนต่อ สองหนึ่งถ้า skill หนึ่งกับสองชนกันมันจะทำให้เกิดระเบิดอือโดนจังหวะนี้ขอสวนเลยแล้วกันนะครับ สองหนึ่งแล้วก็ ulti ไปเก็บ ดีล่ามาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงฝั่งตรงข้ามกำลังเอา Abyssal Dragon นะครับ ตีตีตีไปตีไปตอนนี้เราเลือดน้อยแต่ ulti เราอีกหกวินะครับ ยังไงฝั่งตรงข้ามก็ถอยอยู่ ulti เรามาเป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้ขอ ulti ไปเลยแล้วกันกด เก็บหนึ่งเก็บสองแล้วก็เก็บสามมาได้นะครับ แพนด้าได้ double kill นะครับเราก็ได้กี่ตัวไม่รู้นะครับเราก็ได้ double kill เหมือนกันนะโอเค อือหือดีล่ามาเป็นกดแข็งเกือบตายนะครับ รู้ทันแน่น้อง <laughs> เกือบนะไม่มีแข็งเมื่อกี้ไปเฝ้าลานมะม่วงเลยนะครับ อืมดีล่าแบบนี้เดี๋ยวขอตีป้อมเลยแล้วกัน โอ้โหฝั่งตรงข้ามมานะครับ แต่เราก็ดื้อนะครับไม่กลับนะครับ สวนได้ไหมจังหวะนี้ขอกดสองหนึ่งแล้วก็ ulti ไปเลยแล้วกันนะครับอืมบิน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 แล้วก็ยังไงรอดไหมรอดนะครับ ซิปมาซิปจะเข้ามาหาแล้วยังไง ถึงพี่เลือดน้อยแต่พี่ก็ถอยดีกว่า <laughs> โอเคขอถอยนะครับเพราะว่าฝั่งเราตายหมดนะครับ ถ้าบินเข้าไปอีกน่าจะไม่รอดนะครับ อืมฟาร์มเราก็โดนฝั่งศัตรูลาดไปได้นะครับทั้ง ชีวิตและก็ทั้ง dark นะครับ <laughs> ขออภัยฟาร์มด้วยนะกันครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามจะเอาป้อมกลางของเรานะครับเดี๋ยวเราก็ทำสุดความสามารถนะครับเราจะไม่ตายนะเพราะว่าเพื่อนเกิดยังไม่หมดนะครับ บินไปอือหือโดนทุกอย่างเกือบตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ creep เคลียร์เลนก่อนเคลียร์ Dark Slayer เคลียร์ไป ตอนนี้เรามีบินเรียบร้อยนะครับ เราสามารถสวนได้นะครับตอนนี้ ในฝั่งตรงข้ามอยากจะได้ป้อมนะครับ แต่เราไปช่วยบนก่อนบนอืมบนแพนด้าเก็บซิ เซนิเทียหรือเปล่าเออเก็บป่าของฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับ เราก็เคลียร์ creep เคลียร์เลนเคลียร์เลนไปก่อนอือหือโดนทุกอย่างเกือบตาย อืมรักษาป้อมไม่ได้นะครับ เอลดูอินเอาดูอินอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็บิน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 วืดครับ <laughs> เอาดูอินตายไปก่อนนะครับ ไปรีเลือดดีกว่า สกอร์ตอนนี้สิบเจ็ดต่อเจ็ดนะครับสกอร์เดี่ยวของเราก็แปดศูนย์ห้านะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับเพราะว่าเราเกิดแล้วนะครับ ยังไง buff แดงขอขโมย buff แดงเลยแล้วกัน แตกห้าโอเคได้ไหมได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ฝั่งเราก็จะเอาป้อมให้ได้นะครับดันทุลังนะครับอืมตายหมดนะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ตายสักตัวนะครับ <laughs> ฝั่งเราจะไปดันเอาป้อมนะครับ แต่ไม่มีคลิปเข้าอย่างนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับ ขอฟ้าฟ้าต่อเลยแล้วกันนะครับ แตกสามได้ไหมโดนเทลลัดไปนะครับ เทลเดี๋ยวเจอกันเทล เดี๋ยวเราครับจะเอาป้อมให้ได้นะครับ เราก็ทำได้แค่เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แต่แพนด้าเข้าหลังนะครับ จังหวะนี้ขอ ulti ไปเลยแล้วกันตายไหมอือหือเซนเทียกด ulti เลือดเต็มหลอดเราไม่รอดนะครับหนี จังหวะนี้หนีอย่างเดียว หลวงปู่เข็มช่วยข้าทีไปแล้ว วิ่งวิ่งดิเอเราอะไรล่ะ มาจังหวะนี้เนี่ย ถ้าตามมาผมจะสวนนะจังหวะนี้อืมเคตามมาสวนนะขอ ulti สวนเก็บหนึ่งแล้วก็เก็บสองมาได้นะโอเค ยังไงมีอีกไหม เกือบ <laughs> เกือบตายนะประมาณนี้ครับ ยังไง ulti มาเป็นที่เรียบร้อยบินอือหือโดนวิลล่า ส่งหัวใจมานะครับตายไป <laughs> ห้าวเกินนะที่จริงต้องกลับบ้านนะครับ ถ้าเลือดน้อย คิดว่าไม่ไหวก็พยายามกลับบ้านเลยนะครับ อย่าห้าวเหมือนผมนะครับเดี๋ยวมันจะตายเอา
ไปยัง
โอเคตอนนี้คลิปเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับได้ไหมฝั่งตรงข้ามเหลือสามนะครับ ฝั่งตรงข้ามคาดว่าน่าจะกันได้โอเคกันได้นะครับ ฝั่งเราก็เอา dark กันอยู่นะครับแต่ว่าเวลา dark เหลือครึ่งหนึ่งนะครับไม่รู้จะเอาทันหรือเปล่านะ ยังไง ยังไงเอ่ย ได้ไหมโอเคได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป ลุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะครับโทรศัพท์ค้างนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปต่อกันเลย
Do not hear the cries of the abandoned.
สิบหนึ่งห้านะครับ คิวสิบตายหนึ่ง assist ห้านะครับโอเคกดรวมกลุ่มนะครับจริงเพื่อนก็รวมแล้วแหละแต่ตูมาช้าเอง ไปกันต่อ ยังไงจังหวะนี้ ขอบิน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 เลยแล้วกันนะครับเก็บไม่ได้สักตัวนะครับ อือ
Been defeated.
ยังไงก็ทำ damage ได้นะครับถึงเก็บไม่ได้ จังหวะนี้น่าจะจบได้หรือเปล่านะเพราะว่าพี่มันม่วงของเราเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับ เยตีตีบินบินแล้วก็เก็บมาเก็บมาอีกสักตัวนี้อืมไม่ได้นะครับตีป้อมอย่างเดียวโอเคจบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ค่อนข้างสนุกนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูจนจบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปไปแล้ว See you again.